รองเท้าแตะหนึ่งคู่มีค่าเท่ากับคนยากจนหนึ่งคน ทำไมประกาศกอาโมสจึงกล่าวไว้เช่นนี้ครับ คลิปนี้มีคำตอบ มาค้นหาความหมายของพระวาจา แง่มุมประวัติศาสตร์และคำสอน กับผมคุณพ่อกฤษฎาลิ้มเฉลิม ใน Sinapis Tell พระวาจาของพระเจ้าในวันนี้เราได้ยินเรื่องราวของประกาศกอาโมส ถ้าเราจะรู้จักท่านจริงๆเนี่ยเราต้องย้อนกลับไปครับในสมัยของท่าน ในสมัยของท่านเนี่ยอาณาจักรอิสราเอลเนี่ยถูกแบ่งเป็นอาณาจักรเหนือ และอาณาจักรใต้ อาณาจักรเหนือเนี่ยมีชื่อเรียกว่าอาณาจักรอิสราเอล เมืองหลวงคือเมืองสมาเรีย อาณาจักรใต้เนี่ยคือยูดาห์ เมืองหลวงคือเยรูซาเล็ม ประกาศกอาโมสเนี่ยเกิดที่อาณาจักรใต้นะครับ อาณาจักรยูดาห์ เรื่องราวเล่าว่าพระเจ้ามาปรากฏกับอาโมส ซึ่งท่านเองก็ไม่ได้มีความรู้เป็นคนเลี้ยงแกะครับ บอกว่าอาโมสจงขึ้นไปอาณาจักรเหนือ ไปตักเตือนสั่งสอนประชาชนและกษัตริย์ อาโมสนี่ทำตัวไม่ถูกเลยครับ แต่สุดท้ายอาโมสก็ยอมและเดินทางขึ้นไปในอาณาจักรเหนือเนาะ เนื้อหาที่ประกาศกอาโมสเนี่ยเทศสอนเนี่ยมีอยู่หลักๆเนี่ยสองเรื่องด้วยกันเนาะ แต่ทั้งสองเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ครับ ความสัมพันธ์แรกคือความสัมพันธ์ระหว่างประชากรกับองค์พระผู้เป็นเจ้า มันเกิดอะไรขึ้นครับ ประกาศกอาโมสเล่าให้ฟังว่าพวกท่านเนี่ยเมื่อไปถวายบูชาสิ่งที่ท่านคิดคืออะไรรู้ไหมครับ สิ่งที่พวกท่านคิดคือเมื่อไหร่วันพระเจ้าเนี่ยเมื่อไหร่วันซาบาโตจะผ่านไปสักที ฉันจะได้เอาของไปขายนี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะ ดังนั้นประกาศกอาโมสจึงเตือนว่า พระเจ้าไม่ต้องการเครื่องบูชาที่ปราศจากความศรัทธา ที่ปราศจากความเชื่อ ที่ปราศจากความจริงใจ แต่พระองค์ทรงประสงค์เครื่องบูชาที่มาจากใจของเรา ดังนั้นท่านจึงเตือนถ้าจะถวายจงถวายพร้อมกับหัวใจของท่าน และอีกหนึ่งความสัมพันธ์นะครับ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนด้วยกัน มันเกิดอะไรขึ้นครับ ในสมัยนั้น ท่านประกาศกเล่าว่าพวกท่านเนี่ยไปขายของกัน ท่านวางแผน แต่ก่อนเนี่ยเนาะมันมีที่ตวงนะครับ ตวง ท่านวางแผนจะลดปริมาณของที่ตวงลงเพื่อจะได้ขายได้มากขึ้นนะครับ เพราะให้คนไปน้อยเนาะขายได้มากขึ้นเนาะ ท่านวางแผนที่จะขยายลูกตุ้มให้มันใหญ่ขึ้น จะได้ ชั่งได้จริงๆเนื้อการชั่งก็จะน้อยลงนะครับ ก็จะขายได้มากขึ้นเหมือนกัน นี่มันคือการคอร์รัปชันในวงการค้านะครับ นี่เกิดขึ้นในสมัยนั้นนะครับ ท่านประกาศกเนี่ยพูดมากกว่านั้นอีกนะครับ ท่านบอกว่าท่านใช้เงินซื้อขายคนยากจน ท่านนำรองเท้าแตะไปแลกกับคนยากจนคนขัดสน เห็นเนี่ยนะครับ รองเท้าแตะมีค่าเท่ากับคนจนหนึ่งคนเลยในสมัยนั้นนะครับ ดังนั้นประกาศกอาโมสเนี่ยจึงเรียกร้องจึงเชิญชวน จึงตำหนิพฤติกรรมเช่นนั้น แล้วก็เชิญชวนให้ หันกลับมา หันกลับมารักกัน หันกลับมาช่วยเหลือกัน หยุดได้แล้วพฤติกรรมเช่นนั้นนะครับ นี่คือข่าวสารที่ประกาศกอาโมสได้พูดไว้ ในสมัยของพระเยซูเจ้าก็พูดถึงเงินทอง พระเยซูเจ้าเองไม่ได้ปฏิเสธเงินทองนะครับ พระองค์บอกว่าจงใช้เงินทองในการสร้างมิตร เงินทองมีหน้าที่เพื่อสร้างสันติ เพื่อสร้างมิตรภาพระหว่างกันและกัน อย่าให้เงินเนี่ยมาเป็นนายเหนือเรา ดังนั้นจึงมีคำสอนที่ว่าท่านทั้งหลายจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและเงินทองพร้อมกันไม่ได้ ดังนั้นนะครับขอให้ใจเราปฏิบัติพระเจ้ามองเงินทองเป็นเพียงเครื่องมือที่ก่อให้เกิดความรักและสันติซึ่งกันและกัน ถ้าชื่นชอบคลิปของเรากดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ